สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ เอฟ ซี ก็ไป วันนี้ครับ เอฟ ซี ช่วงใกล้จะเที่ยงเนาะ ก็ขึ้นเขานี่ครับ โอ้ ขึ้นเขาหาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี หลังจาก ไปหยอดน้ำกรดนะครับ เอฟ ซี รับจ้างเนาะ หยอดน้ำกรดเสร็จไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เอฟ ซี ก็ไปหยอดน้ำกรด ก็เสร็จเรียบร้อยหยอดน้ำกรดเนาะ รับจ้างนะครับ เอฟ ซี ฮะ ได้ หยอดเสร็จก็มา ก็ แต่งตัวเนาะ ขึ้นเขาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ขึ้นเขาเนาะ โอ้ หน่อไร่กำลังจะออกนะครับ หน่อไร่ กำลังจะออกนี่ออกเยอะแล้วนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าไม่ใช่หน่อนางดินมันเนาะ อยู่ๆบ้านผมเรียกว่า หน่อไร่ตาเต่าตาแลนมันนะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่มันออกด้านล่างของดินเนาะ ออกด้านบนก่อนนะครับ โอ้ สิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้คงจะ ออกเยอะนะครับ เอฟ ซี หน่อไม้ ก็ หาแถว ใกล้ๆบ้านก็ได้กินเนาะก็ได้นะครับ เอฟ ซี หน่อไม้ เพราะว่า มันออกเยอะแล้ว ขึ้นเขานะครับ เอฟ ซี เดินหอกแหกหอกแหกโอ้ยหน่อไม้นี้ ไม่รู้เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรนะครับ เอฟ ซี หน่อใหญ่จริงๆตั้งจะโก้อยู่นะครับ เอฟ ซี เยอะด้วย <coughs> เขาไม่ เขาไม่กินเนาะหน่อไม้แบบนี้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าไม่รู้มันเป็นหน่อไม้อะไร นี่ ทางเดินนะครับ เอฟ ซี ทางเดินขึ้น โอ้ชันจริงๆเนาะ ขึ้น ก็ไม่ได้ขึ้นหลายวันแล้วนะครับ เอฟ ซี ไม่วันหนึ่งสองวันก็หลายวันเนาะ <coughs> ป่าหน่อไร่ทั้งหมดนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี เขาไม่ซื้อเนาะ อยู่แถวบ้านผม หน่อไร่นี่มันเยอะ ก็ ไป ไปขึ้นหาอยู่หากินขึ้นเขาด้วยกันไอ้สิเนาะ ก็ หน่อไร่เนี่ย หน่อนี่สวยเนาะ นี่ครับ หน่อนี่สวยโอ้ย เดี๋ยวก็ เดินขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับพี่ซี ก็เพิ่ง ถึงยังไม่ถึงครึ่งเขาเลย เหนื่อยหอกแหกหอกแหกแล้วนะครับ <coughs> ทางเดินก็ รกอยู่เหมือนเดิม อย่างดีนะครับพี่ซี เขา ขึ้นหากินหาอยู่หากินเนาะเขา ใช้มีดสอยออกหน่อย ถ้าอยู่บนหลังเขานี่โอ้โห แทบหาเดินทางเดินยากเนาะ ถ้าไม่รู้จักนี่ครับพี่ซี มีหวัง หลงทางแน่นอน ขึ้นไปก็ ขึ้น ขึ้นถึงหลังเขาก็สังเกตทางนะครับซีเนาะ เดินขึ้นไปนี่ เดินเข้าไป จะสังเกตทางเดินเนาะ <coughs> มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับพี่ซีทางเดินก็ รก ปีนี้ยิ่งรกกว่าปีที่แล้วอีกนะครับพี่ซี เดี๋ยวครับขึ้นไปตรงนี้เนาะ ขึ้นไปตรงก้อนหินเนาะ ค่อยพักก่อนนะครับพี่ซี ขนาด ขึ้นภูตักหมองโอ้โห พักสามครั้งสี่ครั้ง กว่าจะถึงหลังเขานะครับ เมื่อวานนี้ ฝนตก ต้องรีบลงไปดู ที่นาเนาะ ก็ กลัวคันแทนาขาดนะครับพี่ซี ก็เลย ลงไปดูเมื่อวานนี้ นี่ขึ้นเดินขึ้นมาจาก ตรงไร่ตรงสวนเขาเนาะ ก็ มาถึงตรงนี้นะครับพี่ซีหกนาที โอ้โห เหนื่อยจริงๆนะครับ เหงื่อไหลเลยครับพี่ซีนี่ นั่งพักเอาแรงก่อนนะครับพี่ซีเนาะ ห้านาทีหกนาทีโอ้ นี่ครับทางเดินขึ้นเนาะ อันนี้หน่อไม้ไผ่ป่า บ้านผมเรียกว่า หน่อไม้กก ที่เป็นไม่มีหนามนะครับหน่อไม้อันนี้ นี่ครับไปเดินทางต่อ หายใจ ค่อยๆเดินขึ้นนะครับพี่ซี เดินเร็วไม่ได้นะขึ้นเขา มันเหนื่อย ไม่รู้ใครเนาะเอามาตั้งไว้ตรงนี้ครับ ขอนไม้ เอาไว้นั่งพักผ่อน ตอนขึ้นเนาะครับพี่ซีเนาะ มันเหนื่อย นี่ อ่า นี่ครับ บริเวณป่าแบบนี้นี่ โอ้โห ช่วงนี้นะครับพี่ มันเป็นฤดูฝนเนาะ ต้นไม้ต้นอะไรก็เขียวไปหมดเลยนะครับพี่ ไม่เหมือนฤดูแล้งช่วงฤดูแล้งนี่ โอ้โห มองขึ้นมาแทบเห็น จะเห็นก้นเกือบเห็นก้อนหินนะครับพี่ซี นี่ไม้ไผ่ป่า บ้านผมเรียกว่าไม้โกะ ส่วนทางด้านบ้านอีซีไม่รู้เรียกว่าหน่อไม้อะไรเนาะ เรียกไม่เหมือนกันเนาะแต่ละบ้านนะครับพี่ซี แต่ละจังหวัด โอ้ย หายใจ ทางปากเลยนะครับพี่ซี เดินขึ้นเขาเนี่ย หอกแหกหอกแหกเลยนะครับ เดินขึ้นไปอีกหน่อยก็พักเนาะพี่ซีเนาะ ไม่ได้นะครับพี่ซีรีบเดินนี่ หายใจไม่ทั่วท้องแน่นอน ป่าหน่อไร่นะครับพี่ซี ถ้ามันออกจริงๆนี่โอ้ย เอากระสอบมาใส่เลยนะครับ แต่ก็มันอยู่สูงเนาะ อยู่ไกลอยู่สูง อยู่บนเขา โอ้ เลาะเอาตาม ถ้าจะเอาก็ตามไร่ริมไร่ริมสวนเนาะตามไร่ตามสวน ก็ได้เยอะอยู่ครับพี่ซี โอ้ยนั่งพักก่อนดีครับพี่ซี นี่ครับก็ มันใบไม้มันเยอะเนาะดูมืดๆไปนิดนึงนะครับพี่ซี นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ